ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่แก้วโป่งข่ามไทยควอทรายการที่มีแต่เรื่องของแก้วโป่งขาม EP นี้เรามาตามต่อในเรื่องแก้วโป่งขามที่รายการเป็นมือหนึ่งของประเทศไทย ผู้ที่ใช้แก้วโป่งขามแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุ หรือถ้าดวงแย่เคราะห์หามยามร้าย ต้องมีอุบัติเหตุก็จะไม่เสียชีวิต ซ้ำยังรอดปลอดภัย ผู้จัดเองขับบิ๊กไบค์ถูก10 ล้อเปลี่ยนเลนมาทับ แต่ไม่เป็นไร เป็นสิ รถบิ๊กไบค์ที่ขี่นั่นแหละ สไลด์มาทับขาบวมเป๊ะไป 10 วัน แต่ถ้าพกแก้วติดตัวไปด้วยคงไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนั้น นี่แค่พกแก้วไว้ที่บ้านนะบิ๊กไบค์ต้องขายทิ้งแหละ พังไปแถบหนึ่งก่อนอื่น เรามาร่วมแสดงความเสียใจกับเฮียท่านหนึ่ง ท่านประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว รถกระบะชนประสานงากับรถ10 ล้อ ท่านนี้ชื่นชอบในแก้วโป่งขามชื่นชมแก้วโป่งขามมาก ท่านเคยไลน์มาคุยกับรายการเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา ท่านให้รายการหาแก้วโป่งขามที่ตรงกับลัคนากับงานที่ท่านทำเฮียท่านนี้ค้าขายผลิตภัณฑ์การเกษตรที่จังหวัดแห่งหนึ่ง ประตูสู่ภาคเหนือ ท่านบอกว่าราคาแก้วที่คนขุดจากที่รายการแนะนำไป ราคาสูงเกินไป ท่านหาได้ราคาถูกกว่านี้ แต่ไม่บอกว่าจากที่ไหน อย่างไรแล้ว ท่านก็เงียบหายไป ไม่ติดต่อเข้ามาหารายการอีกเลย ช่วงก่อนแฟนของเฮียติดต่อไลน์เข้ามาหารายการฝากขายแก้ว รายการงง คือพี่เป็นใครมาจากไหนอ่ะ ใครแนะนำพี่มา พี่สาวเขาก็แนะนำตัว เกริ่นว่าเป็นแฟนของเฮีย รายการจำได้ละ แต่แก้วที่พี่เขาเอาเข้ามาฝากขายเนี่ย มันไม่ใช่แบบที่รายการแนะนำนี่ เช็คแล้วพบว่าเฮียไปซื้อแก้วจากที่ไหนมา รายการก็ไม่ทราบ พี่สาวเล่าให้ฟังว่าซื้อจากผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าเป็นชาวขุดที่เถิน แต่รายการดูแก้วแล้วไม่สามารถขายให้ และรับรองเป็นแก้วแท้ให้ไม่ได้ แต่ว่าพี่สาวท่านนี้สามารถลงฝากขายเองได้ในเฟซแก้วโป่งขามแก้วโป่งขามที่รายการทำไว้ให้ฝากขายนะ รายการให้ผู้ที่ชื่นชอบแก้วโป่งขามทุกท่าน ลงมาซื้อขายแลกเปลี่ยนแก้วกันได้ แก้วไม่แท้ก็ลงได้นะ แต่ว่าท่านก็ควรจะบอกว่าแก้วไม่แท้ ไม่อนุญาตให้ร้านค้าแก้วเข้ามาขายก็แค่นั้นเอง แก้วของพี่สาวท่านนี้ของเฮียที่ใช้แล้วเกิดอุบัติเหตุไม่สามารถรับรองเป็นแก้วแท้ให้ได้ เพราะตัวแก้วเอง ราคาที่เขาซื้อมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เฮียผู้ครอบครองแก้วประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปแล้ว ปกติผู้ใช้แก้วโป่งขามจะไม่เกิดเหตุแบบนี้ ต้องเป็นแก้วโป่งขามแท้จากเถินเท่านั้นนะอ้าวจะเล่าให้ฟัง ท่านแรกต้องเดินทางต่างจังหวัดเดินทางไกลบ่อยๆ โดยเฉพาะเวลากลางคืน หลายครั้งที่ต้องเดินทางโดยไม่ได้แขวนพระหรือห้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร มีแต่แก้วโป่งขามที่เป็นแก้วพรมติดอยู่ในกระเป๋าเสื้อ ถ้าเล่าให้ฟังว่าขับรถในถนนเปลี่ยวไกลเส้นทางหลวง มีเสียงมากระซิบข้างหูว่า ระวังบางอย่างอยู่ข้างหน้า ท่านนี้เบรกอยู่รถทันที ตกใจเสียงใครเสียงอะไรบอก ขณะนั้นเองขณะที่เบรกมีสัตว์ใหญ่บางชนิดมองไม่ชัดเพราะมืด ใหญ่กว่าสุนัขตัวโตวิ่งตัดหน้าผ่านไป ในระยะกระชั้นชิด คือถ้าไม่หยุดไม่เบรกรถอาจจะชนรถได้รับความเสียหายหรือตัวท่านคนขับอาจจะได้รับบาดเจ็บ เสียงนั้นผู้ขับขี่เชื่อว่าเป็นเสียงกุมพันโทกุมันทีในแก้วโป่งขาม เป็นเสียงผู้ชายตัวโตแต่หาคนพูดคนเรียกไม่เจอ และเหตุก็ไม่เกิดขึ้น ท่านที่ 2 เป็นแม่เลี้ยงที่มีพื้นที่ที่ดินมากมายในความครอบครอง ที่ดินท่านอยู่ในสระบุรี และมีคุณสามีเป็นด็อกเตอร์ รองคณบดี ก็มีที่ดินมากมายที่ในมหาสารคาม ท่านนี้ชื่นชอบชื่นชมแก้วมงคลอย่างมาก ซื้อที่อื่นมาก็เยอะ พอมาเจอรายการจึงซื้อกระหน่ำเยอะแยะ ต่อมาเมื่อท่านดูแก้วแท้เป็น ท่านก็ลองไปหาซื้อของท่านเอง แปลว่าท่านเล่นแก้วเป็นแล้ว วันนั้นแม่เลี้ยงเดินทางไปธุระที่สระบุรี ต้องเดินทางผ่านเขาใหญ่ แม่เลี้ยงสาวสวยพกแก้วขนเหล็กเพลิง ชิ้นเนี้ยเหมือนมีหัวใจอสูรเต้นอยู่ภายใน ประมาณว่าเวลาขยับแก้วไปมาจะเหมือนมีหัวใจเต้นตึ๊บตึ๊บอยู่ข้างในแก้วขนเหล็กเพลิง วันที่เกิดเหตุเป็นวันฝนตกพรำๆถนนลื่น รถกระบะตัวท็อป ไม่บอกยี่ห้อละกัน ขับสี่หมุนตกถนนแต่ไม่ตกเขา ท้ายรถที่ติดกันชนเหล็กกันกระแทก ไปเกยก้อนหินใหญ่ บุบไปนิดเดียว ภายใน 5 นาทีไม่เกินนั้น ก็มีรถลาก รถกระบะที่เป็นรถลากนี่แหละ วิ่งตามผ่านขึ้นเขามาพอดี ยังไม่ได้โทรเรียกใครโทรหาใครเลยนะ เมื่อเอาเชือกช่วยดึง รถของแม่เลี้ยงคันที่เกิดเหตุ ก็สามารถกลับขึ้นมาวิ่งบนถนนได้อย่างปกติ และเมื่อแม่เลี้ยงไปธุรกิจเสร็จภารกิจเรียบร้อย เอารถไปเช็ค ไม่มีอะไรเสียหายเลย ช่วงล่างปกติ มีรอยครูดที่กันชนท้ายที่เป็นเหล็กกันกระแทกนั่นแหละ เอาสีแต้มก็จบ วันนั้นพกแก้วขนเหล็กเพลิงชิ้นเดียวในตัว ท่านว่าฟลุกไหมล่ะ ฟลุกก็ได้ แต่รายการไม่ขอฟลุกแบบนี้นะ เสี่ยงเสียว ที่จะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องสุดท้ายก็คือ รถคันนี้เป็นคันสุดท้าย รถพังเละ กระบะ 4 ประตูแต่งช่วงล่าง ประสานงากระบะป้ายแดงที่วิ่งสวนมา เครื่องกระเด็นติดพื้น ล้อแบะแบนด้านหน้า ขายซากทิ้งทั้งคู่ รถกระบะ 4 ประตูคันนี้ที่เป็นตัวท็อปเนี่ย เป็นของน้องที่ทำรายการด้วยกันในช่วงแรกๆ ถ้าท่านได้ย้อนกลับไปดู ขับกลับบ้านที่กาฬสินธุ์น้องก็ไปชอบห้อยพระนะ รถคันนี้รายการเป็นผู้ขอป้ายทะเบียนให้ เมื่อเลิกเสร็จได้ใช้คัมภีร์ที่รายการได้รับมรดกทอดมา หลายๆ ท่านคงจะได้เคยสัมผัสกับคัมภีร์นี้แล้ว เป็นคัมภีร์โบราณที่ผู้จัดรายการได้มาจากอากงสอนให้ ผู้จัดรายการบอกกับน้องที่ทำรายการด้วยว่า ทะเบียนหมวดแบบนี้เลขเนี้ย ระวังเกิดอุบัติเหตุแน่นอน น้องตอบว่าไม่เป็นไรเฮีย มีพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านดูคัมภีร์รัตตัญญูศาสตร์ท่านบอกว่าเลขเนี้ยใช้แล้วดี และอาจารย์ผู้เนี้ยเป็นระดับผู้สอนวิชารัตตัญญูศาสตร์เลือกทะเบียนนี้ให้ เอาอยากตายก็ตามใจเมืองจัดให้ ก็ได้เตือนให้น้องพกแก้วโป่งขามติดตัวไว้ตลอด น้องพกแก้วเก้ายอด ในวันที่เกิดเหตุ คนในรถรอดทั้ง 4 คน ไม่มีใครเป็นอะไรเลย มูลนิธิเห็นรถนี่ ติดต่อวัดเลยอะไม่มีใครได้เลือดเลยแม้แต่น้อย ท่านว่าฟลุกไหมล่ะที่เล่ามา ไม่ว่าท่านมองอย่างไร ถ้าหากพกแก้วแล้ว พกแล้วรอด พกแล้วรวย พกเถอะครับ ราคาถูกกว่าพระราคาแพงๆ เบื่อก็เอามาลงขายในเฟซแก้วโป่งขามแก้วโป่งขามแก้วโป่งขามเถินแท้ รายการรับรองความแท้ให้ขายต่อได้แน่นอน ยิ่งถ้ามีประสบการณ์ขายได้แพงแน่ เข้าใจตรงกันนะ โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook แก้วโป่งขามแก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขาม รายการได้จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ศูนย์สื่อธรรมทั่วประเทศสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ